ไป เธอเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น
ซิลเวอร์อะไรนะ
อันนี้
Candy
เจอเจ็ด
แกะได้ไหม ซิลเวอร์ต้องบิดตรงนี้มันออกก่อนลูก บิดหัวมัน โอเค แกะเลยคราวนี้ได้แล้วอ่ะ
ไม่เป็น
คราวนี้แกะตรงนี้
ไปฉีดมันในไทยเปล่าวะจิ้มไปแล้วไม่ฉีดไม่ไม่ปล่อยโดสอ่ะ
บ้า
ฮะ
ตลกละ
ฮะ
ตลก
เอาที่ไทยไงเนี่ยส่งคลิปมาจิ้มคนแก่จ้าเอาเข็มเปล่าไม่ได้กด กดตีน
ป๊าป๊าช่วยลูกหน่อยครับ มันไม่ออก
ให้ช่วยไหม ต้องถามเขาก่อนสิ ไปมือสิ แกะข้างล่าง
ข้างล่างตัวใหญ่
เป่า
อ๋อ มันกินแล้วก็เป่าไปด้วย
เป่า เป่าดิเป่า เป่า ไม่ให้อม
<laughs> เป่าลูกเป่า <laughs>
เป่า เอออะไรเออเป่าเป่า
What is it Silver มันคืออะไรนะ มันคืออะไรนะ
เออดังแล้วถือด้วย
มันคืออะไรนะลูก
แล้วนี่ เอาไปทิ้ง
เขาเรียกว่าอะไร
ห้ามอมไว้
อมได้ มันเป็นของขนมด้วย แต่ว่าเป่าได้ด้วย
เป่าไม่ใช่ดูด เป่าดิเป่า
<laughs>
หวานใช่เอาไปทิ้ง
มันคืออะไรลูก วิทเลยนะ เรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะ
วิโจ
โอ้ Whistle
คือคนนี้
เป็น candy อร่อยไหมไหนแม่ดูซิมันคือ Whistle ใช่ไหม <laughs> อ่ะไหนเป่าโชว์หมามาอีกทีสิ <laughs> โอ้ป๊าป๊าเป่าโชว์ลูกที <laughs> โอเค